ส่วนอีกดราม่าหนึ่งสิฮะก็กลายเป็นประเด็นนะฮะที่มีการพูดถึงนะครับในวงการการเมืองก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณแพทองธารชินวัตรก็ไปที่ต่างประเทศและมีการพบปะผู้นำถูกต้องไหมฮะ
อืม
ทวิภาคีไตรภาคีนะฮะแล้วก็กลายเป็นว่าสุดสุดท้ายมีการอ่านโพย
ค่ะ
นะฮะอ่านสคริปต์จาก ไอแพด ในการประชุมเวทีโลกคุณผู้ชมครับกลายเป็นดราม่าสุดร้อน ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากรณีที่มีภาพคุณแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีก้มอ่านสคริปต์ใน ไอแพด ขณะเข้าพบหารือกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านณโรงแรมแฟร์มอนต์ในระหว่างการประชุมระดับผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชียณกรุงโดฮาที่กาตาร์นะครับและยังมีภาพที่คุณแพทองธารก้มอ่าน ไอแพด ในเวทีการประชุมผู้นำ เอ่อ เอ ซี ดี เอ ซี ดี อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม มีคนในโซเชียลไปแสดงความคิดเห็นใน Instagram ของคุณแพทองธารบอกว่าอย่างน้อยศึกษาข้อมูลให้มีในสมองบ้างครับก้มหน้าอ่านจาก ไอแพด มันดูหน้าขายขี้หน้าประเทศประยุทธ์ว่าแย่แล้วคนนี้แย่พอกันหรือแย่กว่าด้วยนี่คือความคิดเห็นจากโซเชียลนะครับซึ่งโอ้โหคอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างที่จะ รุนแรงนะถ้าหลายท่านอ่านแล้วรู้สึกโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอปรากฏว่าคุณแพทองธารได้คอมเมนต์ตอบกลับนะครับซึ่งคุณแพทองธารก็บอกว่า
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ รบกวนดูข่าวหาข้อมูลเยอะๆนะคะเวลาประชุมแบบนี้ทั่วโลกเขาอ่านกันค่ะมันเป็น commitment ที่เป็นสิ่งต้องบันทึกค่ะอ่านทุกคนตั้งแต่ชีคถึง minister ลองหาข้อมูลเพิ่มดูเนาะถ้าเป็น bilateral คือทวิภาคีส่วนใหญ่นะครับจะจดหัวข้อ แล้วไปพูดคุยกันแบบไม่ต้องอ่านจะเกิดการสร้าง connection ที่ดีค่ะ ดูแค่หัวข้อให้ครบถ้วน ไม่มีใครแย่กว่าใครหรอกค่ะทุกคนมีความสามารถกันคนละด้านเปิดใจกว้างๆลองให้โอกาสตัวเองลดอคติลงจะมีความสุขขึ้นค่ะ โอ้ พอออกมาอย่างนี้เสร็จปั๊บสิฮะในโลกโซเชียลก็มีการแชร์คลิปเลยใช่ไหมคุณปุ้ม
ใช่ค่ะ เป็นคลิปของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล พูดในเวทีโลก ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าแม้ว่าทางด้านคุณพิธาเนี่ยก้มอ่านโพย แต่มี eye contact คือสบตากับคนฟัง แต่ทางฝั่งนายกแพทองธารเหมือนก้มหน้าอ่านอย่างเดียว หรือบางคนก็โพสต์ภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีที่ไปหารือกับผู้นำชาติอื่นๆ ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้มีโพยอยู่ในมือแต่อย่างใดนะคะ ก็เป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืมอ่ะหลังจากมีกระแสดราม่าในโซเชียลวันนี้เองนะครับคุณแพทองธารท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปกล่าวปาฐกถาพิเศษหัวข้อ Thailand Economic Big Move ในงานสัมมนา ASEAN Economic Outlook สองพันยี่สิบห้า The Rise of ASEAN A Renewing Opportunity ที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้นะครับ โดยงานนี้นักข่าวสังเกตเห็นว่าท่านนายกก้มอ่านสคริปต์ใน iPad น้อยลง โดยท่านนายกนะครับกล่าวตอนหนึ่งว่าตนอายุ สามสิบแปด แล้วนะถ้าอยู่ในธุรกิจอื่นจะไม่มีใครบอกว่าอายุน้อย แต่พอมาอยู่ในแวดวงการการเมืองอายุ สามสิบแปด ถือว่าอายุน้อย แต่ไม่ว่าอายุเท่าไหร่หากเปิดโอกาสในการทำงาน คิดว่าจะมีพลังและไอเดียใหม่ๆเข้ามา พร้อมกับคนรุ่นก่อนที่จะมาสนับสนุนเป็นที่ปรึกษาได้ จึงอยากให้ประเทศค่อยๆเปลี่ยนแปลง และตอนนี้เห็นได้ชัดในหลายองค์กรว่ามีคนทุก ช่วงอายุเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่แค่ช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม
อืม ใช่ใช่ทีนี้ว่าหลังจากกล่าวเปิดงานนักข่าวก็สอบถามนายกอิ๊งวันนี้นะบอกว่าดูเหมือนว่าท่านจะไม่ใช้ iPad เยอะนะวันนี้ ท่านก็บอกว่าใช่ แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน เวลาไปพูดต่างประเทศ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษ มีคำศัพท์เฉพาะในเรื่องกฎหมาย รวมถึงความเคลื่อนไหวระหว่างประเทศ ตอนกล่าวในงานสัมมนาเนี่ยก็ใช้ iPad ในการดูหัวข้อ เช่นเดียวกับเวลาไปคุยระหว่างประเทศก็ใช้แบบนี้เหมือนกันเพื่อดูหัวข้อนะคะทางด้านนายกยังได้มีการชี้แจงถึงการตอบคอมเมนต์แล้วก็เหมือนกับนำไปแปะใน อินสตาแกรมของท่านก็มีคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ภาวะผู้นำควรโต้ตอบหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยนายกอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าการทำงานของตนกับกระแสเป็นเพียงเรื่องหนึ่งแต่การทำงานให้สำเร็จอันนี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่มากกว่ากระแส บางทีเข้าใจรู้สึกว่าถูกเข้าใจผิดหรือว่าข้อมูลไม่ครบก็ต้องการจะอธิบาย ไม่ได้คิดว่าเป็นการแขวนอะไร ไม่ได้คิดว่าเป็นการเอาไปรีโพสต์เอาไปแปะอะไร อยากจะอธิบายว่าบางทีถ้าเกิดด่วนตัดสินใจคนอื่นเกินไปเนี่ยมันต้องมีข้อมูลด้วยนะในการจะพูดอะไรออกมา ซึ่งการใช้ iPad ทุกคนทั่วโลกก็ใช้กัน ใครจะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่บุคคล แต่ว่าการประชุมหลักๆระหว่างประเทศก็อาจจะมีการใช้เป็นกระดาษหรือใช้ iPad ก็ได้สำคัญก็คือมันจะครบประเด็นแล้วก็มันจะถูกต้องนะคะ ถ้าเป็นเรื่องกฎหมายเป็นเรื่องอ่อนไหวแบบนี้เนี่ย
ครับ
นายกอิ๊งบอกว่าจะอ่านทั้งประโยคเลยนะ ไม่ให้เกิดความผิดพลาดเนี่ยทั่วโลกทำกัน ส่วนกระแสเรื่องของจากการทำงานเป็นผลพลอยได้ ถ้ากระแสดีทุกคนมีกำลังใจ นายกก็เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดสมมติว่ากระแสลบเนี่ยก็เสียใจเป็นธรรมดาเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ลองฟังดูหน่อยค่ะ
จริงแล้ว iPad เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเขาก็ใช้กันทั่วโลกใช้ไม่ใช้แล้วแต่บุคคลนะคะ แต่ว่าถ้าการประชุมหลักๆสำคัญระหว่างประเทศควรจะใช้ เพราะว่ากระดาษก็ได้นะคะไม่ต้อง iPad แต่ว่ามันจะครบประเด็นแล้วก็ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นเรื่องของกฎหมายหรือเรื่องของ sensitive ดิฉันอ่านทั้งประโยคเลย เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดแล้วเดี๋ยวเกิดความ sensitive ระหว่างประเทศ อันนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าผิดทีนี่ เป็นลมเหมือนกันนะคะ speech ที่นั่งโต๊ะประชุมใหญ่ต้องอ่านหมดทุกคำอันนี้คือทั่วโลกทำมันมันต้องทำแบบนั้น กระแสดีเนี่ยมันมันมีกำลังใจนะนี่มันเป็นเป็นมนุษย์อะค่ะ ถ้ากระแสลบก็เสียใจ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเสียใจแล้วต้องไปต่ออย่างไรนะคะ ต้องทำให้นโยบายไปต่ออย่างไร
อืม
อืมมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งคอมเมนต์มานะพี่ทิน
อืมก็ ครับ
คุณมุนีนะบอกว่า
บอกว่าอะไรฮะ
ถ้าพูดผิดเดี๋ยวก็โดนอีก
อืม
มันก็หลากหลายมุมมองอะนะคะ
อืม
เออ
อย่างเราอ่านข่าวผมยังก้มอ่านเลยบางอย่างมันจำข้อมูลไม่ได้อะ
ถ้าอะไรที่มัน
อืม
ใช่ไหมมันมีมันมีตัวเลขมีอะไรมีข้อมูลมีจังหวัดมีชื่อตำบลมีชื่อบางทีนึกออกไหมมันก็อืม
เออเออเอออืมสำคัญ ค่ะ
ก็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 เข้าใจ
อืมอืม
เข้าใจ
อืม
อืม
นะครับ
อ้าวไหนๆผู้สื่อข่าวได้เจอกับนายกอิ๊งแล้วนะคะก็ขอสอบถามหน่อยก็แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าก่อนหน้านี้คือแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้
ครับ
ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องของเอ๊ะจะเอาคนละครึ่งเนี่ยกลับมาหรือเปล่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่สองนะคะเรื่องนี้นายกอิ๊งตอบว่าไม่กล้าพูดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเหตุผลของท่านนะนโยบายเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันมีเยอะมากเลยแต่ว่ามันต้องค่อยๆออกมาต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองด้วยนะคะซึ่งก็มีแนวโน้มว่าหลายๆอย่างที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรียงลำดับออกมาตามความสำคัญอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรออีกนิดนึงอย่าเพิ่งรีบนะคะนักข่าวถามต่อค่ะเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายณปัจจุบันล่ะท่านก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางการคลังขอให้เขาไปคุยกันต่อก่อนก็ยังไม่ได้ตอบในเรื่องนี้ด้วยนะคะทีนี้อีกคนนึงค่ะที่วันนี้ผู้สื่อข่าวมีโอกาสได้ไปถามก็คือทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับเรื่องของการที่นายกเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการใช้
อืม
ไอแพด เนี่ยแหละนะคะปรากฏว่าคุณอ้วนเองก็ตอบมาบอกว่า เออผมว่ามันน่าจะไปสนใจเรื่องของสาระมากกว่านะมันอยู่ที่สาระไม่ได้อยู่ที่การใช้หรือไม่ใช้ ไอแพด การที่พูดเป็นทางการมากๆไม่มีใครพูดสดนะคะบางทีเราจะเห็นว่าผู้นำโลกเนี่ยเขายืนพูดพร้อมกับพรอมเตอร์หรือว่าจอที่มันมีข้อมูลขึ้นมาให้เลยแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าใช้อคติในการที่จะมาจ้องเล่นงานกันในรูปแบบนี้เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์กับประเทศอยากจะเชิญชวนมาแก้ไขด้วยสาระเพื่อให้มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้นะคะไม่ต้องมาจับจ้องคอยจับผิดกันนะคะจับผิดจับถูกเรื่องของการใช้ ไอแพด เรื่องของสำนงสำเนียงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องของการแต่งตัวอันนี้ทางด้านของท่านรองนายกก็บอกว่าผมว่ามันไร้สาระทีนี้ถามต่อนะคะเกี่ยวกับกระแสคุณผู้ชม
ฮะ
เรื่องของคุณเนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ไปเข้าพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่บ้านจันทร์สองล่าโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเหมือนกับพาเข้าไปเข้าพบหารือด้วยเมื่อวานนี้เรื่องนี้ทางด้านของคุณภูมิธรรมก็บอกว่าผมไม่เห็นได้ยินเลยนะประเด็นเนี้ยเออผมไม่ได้ยินนะประเด็นนี้นะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวก็นำเอากระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคุณเนวินที่ไปเข้าพบคุณทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่าไปถามคุณอนุทินค่ะแต่ว่าคุณอนุทินเนี่ยนะคะตอบว่ายังไงดิฉันว่าไปฟังตัวท่านเองดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
อืม
กระแสว่าคุณเนวินเข้าบ้านจันทร์นะคะท่าน
มีข่าว
มีข่าวออกมาอย่างนี้ค่ะท่าน
มีข่าวว่า ท่านรองก็เข้าไปด้วยอะครับ
ท่านรองก็เข้าไปด้วยค่ะ มีการนำเสนอข่าวอย่างนั้นนะคะ
ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมครับท่านรอง
ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคะท่านขาเจาะเรื่อง
เดี๋ยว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  อ่ะคุณผู้ชมครับมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะประธานกตรเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะและมีการตรวจแถวกองเกียรติยศก่อนจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตรครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งในวาระการประชุมที่สำคัญคุณผู้ชมฟังครับคือการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าผบตรคนที่สิบห้าครับหลังจากที่ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านเกษียณอายุราชการไปเมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาโดยมีข้าราชการตำรวจสามนายที่มีชื่อเข้าข่ายได้รับการแต่งตั้งได้แก่พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสลำดับที่หนึ่งเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนท่านต่อมาครับท่านเป็นจเรตำรวจอาวุโสอาวุโสลำดับที่สองเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือท่านพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง ส่วนท่านที่สามครับท่านอาวุโสลำดับสามนะครับท่านก็จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และท่านดำรงตำแหน่งรองผบตรตอนนี้ก็คือท่านพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ โดยท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานการประชุมได้เสนอชื่อท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ขึ้นเป็นผบตรคนใหม่จากนั้นที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์หรือว่าบิ๊กต่ายเป็นผบตรคนที่สิบห้าครับโดยก่อนหน้านี้ท่านบิ๊กต่ายนะครับได้ทำหน้าที่รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านเกษียณอายุราชการ ประวัติสั้นๆครับสำหรับท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์ผบตรคนที่สิบห้าเกิดเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยแปด ปัจจุบันนะฮะอายุห้าสิบแปดปีเหลืออายุราชการอีกสองปีโดยจะครบวาระเกษียณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบห้ารุ่นเดียวกับท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เริ่มต้นรับราชการตำรวจในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองระยองก่อนท่านจะเติบโตตามลำดับขยับขึ้นเป็นผู้ช่วยผบตรในปีหกสี่และรองผบตรในปีหกห้าก็คือเมื่อสองปีที่แล้วและล่าสุดท่านนี้แหละครับ
อืม
ท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบห้าของประเทศไทยครับ
ค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันมีรายงานนะคะว่าเมื่อวันที่
อืม
สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะทางด้านของนายกรัฐมนตรีลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเพิ่มเติมเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินและการขับเคลื่อนงานของรัฐบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะมีการแต่งตั้งนายธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาสซึ่งเคยเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคนที่สองก็คือคุณณัฐวุฒิใสเกื้อนะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเพิ่มเติมค่ะนี่ก็เป็นการแต่งตั้งเพิ่มเติมนะคะแล้วก็มีการประกาศเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี
ทีวีเพื่อคุณ